การทำตามความฝันของตัวเองมันอาจจะเหนื่อยอยู่สักหน่อยแต่ก็เหนื่อยน้อยกว่าการรับใช้ความฝันของคนอื่นเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชวนขนลุกวันนี้เราจะมาเล่าถึงความลำบากของผู้คนในประเทศเกาหลีใต้ที่มีประชากรอยู่กลุ่มหนึ่ง พวกเขาได้น้อยเนื้อต่ำใจที่ได้รับการดูแลที่ผิดแปลกไปจากคนรวยและเหมือนเป็นคนนอกคอกซึ่งทางรัฐบาลเองก็ไม่เคยสนใจที่จะเยียวยานั้นจึงทำให้มีการตั้งแก๊งอาชญากรรมนี้ขึ้นมาเพื่อตามลาปล้นชิงทรัพย์คนรวยเพื่อนำเงินเหล่านั้นมาดูแลปากท้องของตนเองและครอบครัวแต่ที่น่าสยดสยองไปกว่านั้นก็คือความจนทำให้พวกเขาต้องออกล่าหาเหยื่อ และนําเนื้อเหล่านั้นมาย่างกินอย่างอร่อ,รอยอร่อยเป็นอาหารมื้อปาร์ตี้เล็กๆในวันที่แสนมีความสุขเรื่องเราจะชวนขนลุกขนาดไหนและทางการจะสามารถตามจับแก๊งนี้ได้หรือเปล่าเราไปรับฟังพร้อมๆกันนะคะก่อนปี1990การจบชีวิตผู้คนส่วนใหญ่ในประเทศมาจากความยากจน ความหึงหวงและการแก้แค้นแต่เมื่อเราเปลี่ยนผ่านสู่เข้าระบอบประชาธิปไตยการจบชีวิตเหยื่อเพราะความเกลียดชังกลับมีมากขึ้นคนยากคนจนในประเทศรู้สึกแปลกแยกและถูกกีดกันนั่นทําให้อาชญากรรมแนวนี้เพิ่มสูงมากกว่าเดิมและนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทําให้ปีศาจถือกำเนิดขึ้นแล้ว คิมคิวานวัย25ปีเป็นหัวหน้าของแก๊งที่เรียกตัวเองว่าซีจองมันเป็นคำแสลงที่มีมาจากภาษากรีกโบราณซึ่งก็แปลว่าความทะเยอทะยานพวกเขาคือชายหนุ่มยากจนในประเทศเกาหลีใต้ผู้คนเหล่านี้ต่างตกงานและมีประวัติอาชญากรรมยาวเป็นหางว่าวพวกเขาคือคนจำนวนมากที่ถูกทอดทิ้งจากนโยบายเศร,รษฐกิจแบบเสรีนิยมใหม่ แม้เศรษฐกิจของประเทศจะก้าวหน้ารุงโรดแต่ก็มีคนจำนวนมากที่มีความยากลำบากแร้นแค้นและคนเหล่านี้เองก็เหมือนเป็นเด็กที่จนตรอกพวกเขาได้มารวมตัวกันและแตัดสินใจว่าในประเทศที่พวกเขาเป็นประชาชนอยู่มีชีวิตจิตใจมีหัวใจเหมือนกันแต่มันก็แตกต่างจากคนรวยแต่กลับไม่ได้การดูแลอย่างดีเยี่ยม ที่เหมือนกับคนรวยเลยปัญหาเกิดจากคนรวยที่ย่ำยีคนจนๆอย่างพวกเราดังนั้นเป้าหมายต่อไปนี้คือการไล่ล่าเหล่าคนรวยแล้วจับพวกเขาเหล่านั้นมาเรียกค่าไถ่เราจะได้มีโอกาสลืมตาอ้าปากได้บ้างแก๊งที่จองก่อตั้งขึ้นในเดือนกระกฎาคมปีห9ึ่ันายมุ่งมันจัดการคนรวยอย่างเด็ดขาดให้ถึงแก่ชีวิตแต่เหยื่อรายแรกของพวกเขานั้นกลับเป็นหญิงสาวโรงงานที่ถูกลักพาตัว แล้วถูกแก๊งนี้กระทำชําเราก่อนที่เธอนั้นจะถูกจบชีวิตลงด้วยการกดเข้าที่ลำคอซึ่งคิมได้ให้สมาชิกร่วมทำแบบนี้เพื่อให้รู้วิธีการดับเหยื่อก่อนออกไปทิ้งในสวนและเมื่อมีคนมาแจ้งความกับทางสติตำรวจทางการก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนะักเพราะเป็นเพียงผู้หญิงคนงานธรรมดาคนหนึ่งและส่วนเหยื่อรายที่สองเขาเป็นสมาชิกในแก๊งเองที่หวังตีตัวออกห่างก่อนที่ตนนั้นจะถูกดับและแก๊งเอง ก็ได้พากาันทำลายหลักฐานปิดเรื่องเงียบแม้แกงชี้จองจะร่วมกันไม่ชอบคนรวยแต่ก็ไม่ได้มีเหยื่อสักรายที่รวยจริงๆเลยและในมุมมองของแก๊งเองนิยามคนรวยของพวกเขาก็คือคนที่ขับรถยี่ห้อฮุนไดนั่นทำให้แก๊งเล็งถึงเหยื่อเหล่านี้และในวันที่8กันยายนปี1994หนึ่งปีให้หลังหลังจากที่ก่อตั้งแก๊งนี้ขึ้นพวกเขาจึงเริ่มลงมือลักพาตัวชายหญิงคู่หนึ่ง เพราะคิดว่าพวกเขานั้นรวยเนื่องจากการขับรถยี่ห้อตามสเปคที่แก๊งนี้ได้ตั้งปณิธานเอาไว้นั่นเองปีศาจจะถือกำเนิดขึ้นอีกแล้วเมื่อพฤติกรรมของคนคนหนึ่งผสานเข้ากับสภาพแวดล้อมสุดเลวร้ายเรื่องราวไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นมีนักดนตรีหนุ่มขับรถยี่ห้อฮุนไดออกจากโรงแรมพร้อมหญิงสาวพนักงานร้านกาแฟเพื่อจะกลับบ้านในขณะนั้นเป็นช่วงเวลาราวๆประมาณ8ดโมงเช้า ของวันที่สดใสแต่ทั้งสองขับไปได้ไม่ไกลก็มีรถสองคันพุ่งเข้ามาขวางด้านหน้าของตัวรถและหลังรถอย่างประชันชิตจากนั้นก็มีชายชะกันหกคนลงมาจากรถพาตัวชายหนุ่มออกมาพร้อมใช้อาวุธเสียบเข้าที่ท้องและรุมทําร้ายก่อนเอาเทปมัดตัวและจับลากชายหญิงคู่นี้ขึ้นรถแล้วก็หายไปทั้งคู่ถูกลักพาตัวไปยังชั้นใต้ดินของโรงเผาขยะในเมืองซาใต้ ซึ่งได้ดัดแปลงห้องกักขังเหยื่อเอาไว้รอ,อนานแล้วบาดแผลที่ท้องของชายหนุ่มไม่ใช่ความเลวร้ายแรกที่ชายคนนี้จะได้พบเจอเช่นเดียวกันกับหญิงสาวที่ถูกจับกลุมตัวไปพร้อมกันแต่เมื่อแก๊งนี้ได้ลักพาตัวคนรวยทั้งคู่มาขังเอาไว้แล้วและสอบถามถึงเงินเรียกค่าไถ่ชายหนุ่มที่ถูกทำร้ายที่เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสก็ได้กล่าวว่าเขานั้นไม่มีเงินมากมายขนาดนั้นหรอกแถมรถที่ขับก็ยังเป็นรถมือสองอีกด้วย เหล่าแกงชิจองก็ไม่เชื่อคำพูดเหล่านี้ของชายคนดังกล่าวแม้จะเริ่มตระหนักว่าเหยื่ออาจไม่ใช่คนรวยตามที่เขาได้วาดหวังเอาไว้แต่พวกเขาต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเพราะนี่ไม่ใช่การปฏิบัติงานครั้งแรกของสมาชิกและท้ายที่สุดพวกเขาก็ได้กระทำชำเราหญิงสาวต่อหน้าต่อต,อตาชายหนุ่มเพื่อหวังขู่ให้เขากลัวและสารภาพว่ามีเงินจำนวนมหาศาลจริงๆแต่ความเป็นจริงก็คือความจริงเมื่อเหยื่อที่พวกเขาลักพาตัวมานั้น เป็นแค่คนชนชั้นกลางธรรมดาที่ดิ้นรนหาเช้ากินค่ำหาเงินมาดูแลครอบครัวในประเทศนี้เท่านั้นและการลักพาตัวในครั้งนี้ก็ล้มเหลวในส่วนของสมาชิกแก๊งเองก็ได้สั่งให้ชายหนุ่มที่บาดเจ็บดื่มเหล้าในปริมาณมากก่อนบังคับให้หญิงสาวที่ถูกกระทาเมื่อสักครู่เอาถุงพลาสติกคลุมที่ศีรษะชายหนุ่มรายนี้จนขาดอากาศหายใจและดับในที่สุดแต่หญิงสาวรายนี้กลับปฏิเสธนั่นจึงทําให้สมาชิกคนหนึ่ง ได้จับมือเธอรัดถุงพลาสติกแทนและเมื่อชายหนุ่มสิ้นลมหายใจลงพวกเขาก็ได้เอาร่างไปใส่ในรถหุนใดคันดังกล่าวและขับรถไปที่หน้าผาก่อนเขียนให้รถร่วงกระแทกกับพื้นและหลายวันผ่านไปเมื่อทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมาพบในจุดเกิดเหตุทางการก็ได้ข้อสรุปที่ว่าผู้เสียชีวิตนั้นเมาจนขับรถร่วงตกลงไปหน้าผาเองทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังไม่ได้เอะใจอะไรว่ามีปีศาจร,ร้ายเก่ะขึ้นในประเทศเกาหลีใต้แล้ว และเมื่อแก๊งชี้จองเลงเหยื่อรายใหม่โดยยังเก็บหญิงสาวที่รักพาตัวมาขังเอาไว้ก่อนคราวนี้พวกเขาลักพาตัวสามีภรรยาวัยกลางคนซึ่งก็ได้ขับรถยี่ห้อฮุนไดเช่นกันก่อนพาตัวมาขังและบังคับให้หาเงิน100ล้านเยนหรือราวๆสองล้านกว่าบาทเพื่อแลกกับการปล่อยตัวของพวกเขาทั้งคู่และนี่ก็เป็นอีกครั้งที่พวกเขาล้มเหลวในการควานหาตัวคนรวยเหยื่อรายใหม่เป็นเพียงแค่คนชนชั้นกลาง ทำงานเช้าเย็นกลับบ้านก็เท่านั้นและไม่ได้มีเงินมากมายอะไรนักหรอกแต่เมื่อก่อเหตุแล้วทุกคนในแก๊งก็ต้องไปให้สุดท่ามกลางความกดดันสามีกลัวภรรยาจะถูกทำร้ายเขาจึงได้รับปากเอาไว้ว่าจะหาเงินทั้งหมดมาให้แก๊งหนี้ให้ได้โดยจะขอยิบยืมจากเพื่อนๆเ,เขาจึงโทรศัพท์หามิสหายรวบรวมเงินได้กว่า80ล้านวอนแล้วโดยสมาชิกแก๊งให้เขาไปรับเงินจากเพื่อนโดยย้ำว่า หากบอกกับทางสิทธิตำรวจภรยาของตนจะต้องถูกดับอย่างแน่นอนและท้ายที่สุดเหยื่อก็ทำตามเขาไปรับเงินโดยไม่ได้บอกกับทางสิทธิตำรวจแต่ก็กระซิบบอกกับเพื่อนว่าสันถูกลักพาตัวมากรุณาช่วยสันด้วยเพื่อนก็คิดว่าเป็นเรื่องโกหกจึงได้ปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปและแม้ว่าเขาจะได้เงินมาแล้วแต่ทางแก๊งชีจองก็รู้ดีว่าถ้าพวกเขาเองจะต้องปล่อยเหยื่อออกไป บรรดาคนในแก๊งเองจะต้องถูกจับอย่างแน่นอนนั่นทำให้สมาชิกเรียกตัวเหยื่อหญิงสาวที่ถูกจับตั้งแต่ครั้งแรกให้มาในที่ที่คู่รักสองคนนี้อยู่แล้วสั่งให้ลั่นไกลยิงสามีภรรยาคู่นี้ซะและนี่ก็เป็นอีกครั้งที่เธอนั้นได้ปฏิเสธแม้สมาชิกจะเอาอาวุธเลงไปที่ศีรษะแต่เธอก็ไม่ยอมทำตามนั่นทำให้พวกเขาจับมือเธอเอาไว้และลั่นกระสุนจบชีวิตคู่ของสองสามีภรรยานี้อย่างเศร้าสลด แต่ความเลวร้ายยังไม่จบเพียงเท่านี้สมาชิกแกงทั้งหมดได้ตัดสินใจไม่นําเหยื่อไปทิ้งอำพรางเหมือนดังเคยเพราะทางใจ้ให้ตำรวจจะรู้ว่ามีความผิดปกติจากกระสุนที่สาดซัดเข้าไปพวกเขาจึงทําการย่างเนื้อของผู้ตายทั้งสองคนแล้วกินมันราวกับการปาร์ตี้บาร์บีคิวเล็กๆในหมู่คนยากจนมันดูเหมือนอาหารอันโอชะที่กินแก้ความหิวโหวยได้อย่างอ,ร,อร่อยถึงขั้นที่พวกเขาเอ่ยปากออกมาว่า พวกเรากินพวกเขาเข้าไปแล้วเพราะตอนนี้เราได้ละทิ้งความเป็นมนุษย์ไปเสียแล้วบรรดาคนในแก๊งก็ย่างเนื้อกินกันไปพูดคุยสนุกสนานกันไปแต่ก็เป็นที่น่าแปลกใจผู้หญิงคนแรกที่ถูกจับมาพร้อมกับแฟนหนุ่มเธอกลับมีชีวิตอยู่รอดมาได้ถึง8วันแล้วหรือว่าชายในแก๊งแอบชอบเธอจึงไว้ชีวิตเธอเพียงแค่คนเดียวและในวันที่หญิงสาวถูกกักขังกับสมาชิกก่อนหน้านี้เธอทั้งหวาดกลัว ว่าตัวเองจะถูกดับชีวิตลงและเธอนั้นก็คิดว่าอาจจะไม่ได้มีชีวิตที่เป็นอิสระอีกต่อไปแล้วแต่ดูเหมือนโชคชะตาจะเข้าข้างเธออยู่บ้างเพราะในวันที่16กันยายนหนึ่งในแกงชิจองได้รับบาดเจ็บจากการทำระเบิดและต้องเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลโดยเขาได้พาตัวหญิงสาวขึ้นรถไปหาหมอด้วยแถมสมาชิกคนอื่นก็ยอมให้สมาชิกรายนี้นำหญิงคนนี้ไปด้วยซึ่งก็เป็นที่น่าประหลาดใจอยู่เหมือนกัน ก่อนจะเข้าไปพบกับแพทย์ที่โรงพยาบาลน,นั้นผู้บาดเจ็บฝากกระเป๋าสตางค์ซึ่งมีเงินและมือถือให้เหยื่อผู้หญิงถืออย่างเต็มใจและดูเหมือนว่าเขาจะชอบเธอขึ้นมาเหมือนกันในวินาทีนั้นเองหญิงสาวไม่แน่ใจว่าต้องทำอย่างไรดีเธอไม่รู้ว่านี่เป็นแผนทดสอบว่าเธอจะหนีหรือว่าจะอยู่กันแน่หรือมันจะเป็นความประมาทเลินเล่อของจริงหากเธอคิดหนีแล้วก็อาจจะมีสมาชิกคนอื่นยืนรอเธออยู่หน้าโรงพยาบาลก็เป็นได้ ความคิดทั้งหมดทั้งมวลถูกประมวลอย่างรวดเร็วเหยื่อได้ตัดสินใจไม่ว่าจะกลลวงหรือเรื่องจริงเธอก็ต้องหนีให้พ้นจากมหากาบแก๊งโจรน,นี้ให้ได้ที่ดับร่างแฟนหนุ่มของเธอและคนอื่นๆว่าแล้วหญิงสาวก็รีบออกจากโรงพยาบาลเธอไปบอกแท็กซี่คันแรกแล้วบอกว่าตนเองนั้นถูกลักพาตัวมาแต่โซเฟอร์แท็กซี่ก็ไม่เชื่อนั่นจึงทำให้เธอถูกไล่ลงจากรถคันดังกล่าวในห้วงวินาทีนั้น จะมีคนรู้คนเห็นหรือเปล่าแก๊งชิจองจะจับเธอได้ไหมหญิงสาวจึงได้ตัดสินใจครั้งสำคัญครั้งใหญ่อีกหนเธอโทรศัพท์แจ้งรถเช่าให้มารับที่สวนแห่งหนึ่งในเวลากลางคืนเพราะเชื่อว่ามันน่าจะปลอดภัยกว่าการหลบหนีตอนกลางวันและเธอนั้นก็ได้ซ่อนตัวในไร่องุ่นตลอด8ชั่วโมงที่เฝ้ารอจนเมื่อรถเช่ามาถึงเธอก็นั่งรถยาว6ชั่วโมงเพื่อมุ่งหน้าสู่กรุงโซและขับเข้าไปในโรงพัก เพื่อบอกเล่าเรื่องราวให้กับทางสติตำรวจฟังถึงสิ่งที่เธอพบเจอมาตั้งแต่วันที่8กันยายนที่ผ่านมาแล้วทั้งการถูกลักพาตัวเองถูกกระทำสำราและได้เห็นการดับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันอีกทั้งยังมีการเปิดพิสดารกินเนื้อเหยื่อที่พวกเขาได้ดับไปอีกเมื่อทางสติตำรวจได้ฟังพวกเขาก็สรุปได้ว่าหญิงสาวคนนี้น่าจะเกิดจากอาการหลอนจากการเมายาแต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ไม่ยอมแพ้ และนี่คือโอกาสจัดการกับปีศาจพวกนั้นให้ได้เธอเพียงพยายามโน้มน้าวจิตใจ,จเจ้าหน้าที่ตำรวจจนชุดสืบสวนรายหนึ่งได้ฟังเธอระบุลักษณะท่าทางของบุคคลหนึ่งในเหยื่อที่เธอเล่ามาซึ่งก็ใกลเคียงก,กันกับคนที่ทางการกำลังตามหาตัวอยู่และเขาคนนั้นก็กำลังเป็นข่าวอยู่พอดีนั่นทำให้ทางสายตำรวจนั่งฟังเธออย่างละเอียดพวกเขาก็ตระหนักถึงความสยดสยองแสนสะพรึงกลัวทางสายตำรวจเอง จึงจัดชุดปฏิบัติการเฉพาะกิจเข้ารวบแก๊งชีจองในทันทีก่อนที่พวกเขาจะไปก่อเหตุกับใครอื่นได้อีกและเหตุการณ์การจับกลุมตัวนี้ก็ได้สร้างความตื่นตระหนกให้กับสังคมเกาหลีเป็นอย่างมากและเมื่อเขานี้ได้ปรากฏออกไปคนทั่วทั้งประเทศต่างพากันช็อกกับเรื่องสุดสยองนี้แต่ที่ช็อกมากไปกว่านั้นนั่นก็คือสมาชิกทั้งหมดดูเหมือนจะไม่ได้สำนึกในสิ่งที่พวกเขาก่อขึ้นเลยเมื่อทางการบุกจับกลุ่ม แกงชิจองได้สำเร็จตามที่หญิงสาวได้เล่ามาทั้งหมดทีมชุดสืบสวนที่ทําการสอบปากคําคนร้ายและเรียกคนเหล่านี้ว่าปีศาจในเกาหลีใต้ของจริงสมาชิกทั้งหมดถูกนําตัวขึ้นศาลเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมทางประธานาธิบดีพลเรือนของเกาหลีใต้ต้องการให้สังคมเกาหลีชะล้างความบริสุทธิ์นั่นทําให้ทั้งหมดถูกประหารชีวิตลงแต่พวกแกงชิจองทุกคนก็ไม่กลัว และไม่สะทกสถานต่อคำตัดสินนี้เลยส่วนหญิงสาวที่หนีรอดมาได้เธอก็ได้ปกปิดตัวตนและชื่อเสียงเธอใช้ชีวิตต่อมาโดยยังเผชิญกับฝันร้ายในเหตุการณ์ในครั้งนั้นจนถึงขั้นต้องพบกับจิตแพทย์และเมื่อวันเวลาผันผ่านไปได้หลายปีแล้วสังคมเกาหลีกลับมามองดูแก๊งชิจองใหม่ผู้คนต่างค้นพบว่าปัญหาไม่ใช่แค่คนเหล่านี้เป็นปีศาจเหมือนกับทิทางทีตตำรวจแถลงข่าว หรือผู้มีอำนาจนิยามไว้แคบๆแต่พวกเขากลับพบว่าสังคมประเทศของตนเองมุ่งมันสู่ความร่ำรวยอย่างเต็มที่และทิ้งผู้ด้อยโอกาสผู้ตกหล่นและผู้ร่วงโรยโดยที่ไม่อาจไปสู่ฝั่งฝันแห่งความรวยมั่งคั่งได้ผลก็คือความยากจนกก่อตัวขึ้นแล้วคนที่ไร้โอกาสในสังคมมันช่างดูแตกต่างแปลกแยกสเสลอเกิน จากอุดมการของประเทศเองเมื่อความยากแค้นลำบากเจอกับการดูถูกจากสังคมที่มองว่าคนจนล้มเหลวเพราะความโง่เขลาซึ่งไร้ซึ่งความพยายามนั้นจึงทำให้สังคมของแกงชิจองแปลเปลี่ยนให้เกิดความแค้นนี้ขึ้นมาใหม่ทุกอย่างก่อตัวเป็นแกงชิจงใหม่อีกครั้งซึ่งเป็นเพียงยอดภูเขาน้ำแข็งแห่งปัญหา พวกเขาไม่ชอบคนรวยและไม่รู้สึกผิดที่จะจบชีวิตคนเหล่านี้แม้เหยื่อของพวกเขาจะเป็นเพียงคนธรรมดาทั่วไปก็ตามและจากการที่ทางเจ้าหน้าตำรวจเข้าไปพูดคุยกับคิมคิวานหัวหน้าแก๊งชิจองที่ถูกจับและตัดสินโทษก่อนหน้านี้ในระหว่างนั้นทางการก็ต้องให้เขาอยู่หลังกำแพง เพื่อรอวันสุดท้ายของเขาสู่แดนประหารแต่ดูเหมือนแผนการของเขานั้นจะอลังการงานสร้างทั้งการบุกรงพักปนอาวุธและยึดสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อเผยแพร่อุดมการณ์ไม่ชอบคนรวยที่ทำการทุจริตให้สังคมได้รับทราบจากนั้นพวกเขาก็จะจบชีวิตตัวเองรวมถึงสมาชิกทั้งหมดในแก๊งด้วยนั่นจึงทำให้พวกเขาไม่สะทกไม่สะท้านและไม่เกรงกลัวต่อบาปเลยหรือการกักขังที่รอวันประหาร พวกเขาก็ไม่เคยเกรงกลัวมาก่อนอีกทั้งในช่วงที่เขาใช้ชีวิตอยู่หลังกำแพงพวกเขาต่างก็ยังเล่าถึงอุดมการณ์นี้ให้เพื่อนนักโทษรายอื่นๆได้ฟังและดูเหมือนจะมีคนเห็นด้วยกับเขาเป็นจำนวนมากและในส่วนของสื่อมวลชนเองพวกเขาก็ได้เผยว่าการบูชาเงินการบูชาความร่ำรวยทำให้คนยอมทำอะไรก็ได้เพื่อไปสู่ความมั่งคัง่งทำให้เกิดการชอ่อกลการเอาเปรียบคดโกง มันมีส่วนทําให้เกิดแก๊งสุดเฮี้ยมนี้ขึ้นมาใหม่อยู่เรื่อยๆอยู่เหมือนกันและต่อมาเมื่อมีการทําสารคดีเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นดูเหมือนสังคมจะพบกับความจริงที่ว่าคนร่ํารวยตราหน้าแก๊งชิจงว่าเป็นปีศาจแต่พวกเขาก็แค่ปลุกปั่นสร้างศัตรูขึ้นมาให้สังคมหวาดกลัวและยอมรับอุดมการณ์ที่ทําให้คนจนด้อโอกาสก้าวไปสู่ความมั่งคั่งก็เท่านั้นหากแก๊งชิจงหรืออาชญากรรมที่ร้ายแรงนี้ เริ่มถูกลืมเลือนไปพวกเขาก็จะอ้างศัตรูเกาหลีเหนือขึ้นมาเพื่อจะให้สังคมลืมความโหดร้ายของระบบเศรษฐกิจที่กดขี่คนในประเทศลทัทธิทุนนิยมในประเทศนี้ต่างก็ผูกมัดอยู่กับชาตินิยมคุณจะไม่สามารถวิจารณ์หรือว่าคัดค้านมันได้เลยและไม่ไหวแก๊งชิจองพวกเขาต่างปลุกเจ้าที่ตำรวจให้หันมาสนใจการกระทําที่พวกเขาได้เกาะขึ้นอีกต่างหากนักสืบที่เกาะติดเรื่องนี้เองก็ได้ปรับใช้พฤติกรรมของแก๊งชิจอง มาเป็นแนวทางในการไล่จับฆาตรกรต่อเนื่องรายอื่นๆซึ่งผุดขึ้นมาอย่างมากมายหลังจากคดีชี่จองเกิดขึ้นในครั้งนั้นและมาจนถึงวันนี้แม้สมาชิกแก๊งจะถูกประหารชีวิตจากโลกนี้ไปแล้วแต่ดูเหมือนว่าสังคมในประเทศดังกล่าวยังคงตื่นตกใจกับคำรับสารภาพของหัวหน้าแก๊งที่ไม่ได้รู้สึกต่อสิ่งที่ตัวเองกระทำลงไปเลยแม้แต่น้อยโดยเขาพูดกับสื่อเป็นครั้งสุดท้ายของชีวิต ก่อนที่ตนจะเข้าแดนประหารว่าเวลาที่ผมเห็นคนที่ขับรถหุนไดาราคาแพงๆมันทำให้ผมนั้นโกรธมากและโกรธสุดๆที่ผมไม่สามารถจบชีวิตพวกเขาได้ด้วยมือของผมเองผมน่าจะดับชีวิตพวกเขาให้มากกว่านี้และช่วยเอาประโยคที่ผมพูดทั้งหมดไปออกข่าวหน้าหนึ่งด้วยนะครับนี่คือประโยคสุดท้ายของหัวหน้าแกงชิจองได้กล่าวเอาไว้เหตุการณ์สะเทือนขวัญดังกล่าวเกิดขึ้นอย่างน่าสยดสยอง ทั้งการลักพาตัวปล้นชิงสาวรวมถึงการจบชีวิตเหยื่ออีกทั้งยังทำลายหลักฐานโดยการนำชิ้นเนื้อเหล่านั้นมาย่างกินอย่างน่าอัลเลอร่อยเพียงเพราะเหตุผลที่ว่าไม่ชอบคนรวยเพราะคนรวยนี่แหละแย่งทุกสิ่งทุกอย่างไปจากแกงชิจองนั่นเองจุดจบของคนชั่วคือชีวิตต้องแลกด้วยชีวิตเขาจะต้องทนทุกทรมานกับความตายที่มาเยือนแต่เขาก็ไม่เคยกล่าวคำขอโทษ หรือสำนึกผิดจนลมหายใจสุดท้ายหวังว่าเพื่อนเพื่อนทุกคนจะดูแลรักษาความปลอดภัยของตนเองลูกหลานและคนในครอบครัวเป็นอย่างดีเพื่อไม่ตกเป็นเหยื่อของคนชั่วนะคะเป็นอย่างไรกันบ้างคะเพื่อนๆมีข้อคิดเห็นอย่างไรแวะมาคอมเมนต์แนะนำติชมกันได้นะคะและแอดมินต้องขอบพระรคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่เป็นกำลังใจ กด Subscribe ให้เราแวะมาคอมเมนต์แนะนำแต่สิ่งดีๆเื่อแอดได้ปรับปรุงและพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นอยู่ด้วยกันเป็นานานๆน,นะคะถ้าไม่เป็นการรบกวนฝากแชร์ให้ด้วยนะคนดีแอดและทีมงานทุกคนขอพระคุณจากหัวใจเลยค่ะในทุกๆคลิปแอดตั้งใจหาข้อมูลแล้วก็ตั้งใจทำมากๆเลยนะคะเพื่อที่จะให้คุณผู้ฟังทุกท่านเพลิดเพลิน และสนุกสนานไปกับการเล่าเรื่องของแอดยังไงแล้วขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านอย่าก,กดข้ามโฆษณาแอดเลยนะคะจะเป็นการขอพระคุณจากหัวใจมากๆเลยค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปบ๊ายบาย